สวัสดีครับนานานักตกปลาสลิดทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาตกสลิดกลางคืนกันนะครับ ก็กะว่าจะตกให้นานาดูนะครับ ว่าปลาสลิดกินเบ็ดตอนกลางคืนไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ครับเดี๋ยวผมจะหย่อนให้ดูเนอะมันก็จะมืดมองเห็นไหม
มัวๆหน่อย
มัวเนอะมันก็จะมืดนิดนึงนะครับ แต่จะตกให้นานาดูสักตัวหนึ่งเราก็ จะกลับบ้านกันแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะหย่อนกับน้ำสุเมธนะครับ เริ่มมองไม่เห็นกันแล้วอันนี้ที่เราทำนี่เราทดสอบให้นานาดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน โอ้ยดูปลาขึ้น
ปลาขึ้นเต็มเลย
เต็มเลย เดี๋ยวดูนะครับ ถามว่ามองเห็นไหมผมมองไม่เห็นนะ
ดูสายเอ็น
ไปดูสายเองเอา โอเค
มาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งตัวมาแล้วครับ
อุ้ยน้ำสุเมธโดนแล้ว
ครับ มาแล้วครับ
มาแล้วครับ มองไม่เห็นเลยครับ อาศัยดูสายเอ็นมันลาก ครับสายสวยๆเลยครับ
ทับมือให้ FC ดูนิดนึง โอเคสวยงามครับ
สุดยอดเลยครับ ก็นะหลายคนถามนะครับ ปลาสลิดกินเบ็ดกลางคืนไหม เดี๋ยววันนี้ ณเดชน์กับน้าสุเมธจะมาตกให้ดูนะครับ ว่ามันกินหรือเปล่านะ ปกติ เราตกกลางคืนนี่เราจะใช้ black light นะแต่วันนี้เรา ไม่มีนะครับ ไม่ได้เอามา ก็จะใช้ ความรู้สึกเอานะ เดี๋ยวให้น้าสุเมธช่วยส่องไฟ โอเคพอเห็นอยู่
สายแล้วครับสายไปแล้วสายไปแล้วสายไปแล้ว
เอาแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้ย นี่ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับพี่น้อง
สังเกตที่สายอย่างเดียว
ครับยังมืดอยู่มองไม่เห็นครับ
เรามองสายครับ
มองไม่เห็นเราไม่มี black light มา
นี่ครับผมเนี่ย
โอ้ยแต่มี black light มาสวยเลย
นี่ครับ
นี่ครับ
สวยงามครับ
โอ้โหดูไซส์นะครับ โอเค
ยุงเยอะเลยครับ
ก็สรุปว่าปลาสลิดกินเบ็ดกลางคืนนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม
ครับนี่ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ตกกับน้าสุเมธนะฮะสองคน อันนี้น้าสุเมธนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มาดูกันครับ นี่ครับนานามาดูกันนะครับ
หัวเบลเลอร์ครับ
นี่ครับ มาดูว่าสลิดกลางคืนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ดูไซส์ เล็กโต ดู แม่งโคตรใหญ่อะดู โอ้โห นี่ อุ้ย ขาดเนี่ยหนักมากนี่
ทับฝ่ามือให้ FC ดูหน่อย
นี่ครับดูนะครับนี่ครับ โอ้โห นี่ ล้นฝ่ามือเลยครับ นี่ก็ เป็นการไขข้อข้องใจนะครับที่ นานาหลายท่านถามนะครับว่าปลาสลิดกินเบ็ดตอนกลางคืนไหมนะครับสรุปว่ากินนะครับโอเค ตอนนี้ก็อยู่กันไม่ไหวแล้วครับยุงเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยเรามาดูปลารวมกันนะครับวันนี้นะครับ เนี่ย ก็เยอะมากเลยโอ้ยนี่เดี๋ยวให้ดูขนาดปลาที่เราได้วันนี้นะครับเนี่ย โอ้โหใหญ่มาก นี่ครับแต่ละตัว นี่ครับโอ้โห นี่ ไม่มีเล็กเลยนะครับหมายนี้ นี่ครับ สุดยอด ก็น่าจะอยู่ราวๆ70ตัวครับประมาณนั้นนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราขอลาไปก่อนนะครับ ผู้พักลา FC หน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
ครับน้าสุเมธ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยุงครับยุง
ครับผม โอเคครับไงก็ขอลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ